นี่การผูก original แบบสไตล์ไทยนะ หมูพริกเทียมหมูว่างั้นเถอะภาษาใต้เขาเรียกว่าแกงพริกเทียมหมูเนี่ยห้าสิบบาท ได้เยอะมาก เพื่อนๆดูที่ห้าสิบบาทเนี่ยร้านป้าจีตลาดล่างแวะไปอุดหนุนแวะไปตามก็ได้ตรงข้ามปั๊มเล็กอ่ะ ยืดูดินี่แกงพริกกระดูกหมูนะเพื่อนๆเยอะมากเลยครับผมโอ้โหส่วนนี้ก็ถั่วงอกเพื่อนๆเนี่ยเยอะแยะเลยสิบบาทเยอะไหมเยอะนะเติบๆเลย กินง่ายอยู่ง่ายดูผักอย่างเยอะครับผมเนี่ยเนี่ยสิบบาทสิบบาทสิบบาท อันนี้แม่ค้าแถมมานะแล้วก็ตัวนี้ก็สิบบาทแล้วมีมะเขือแบบรวมๆช่างหนึ่งจะซื้อแบบนี้แหละมันคุ้มค่า คุ้มแล้วก็ โอ้โหเติบๆกินกันผักได้มาจากตลาดสดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับขนมจีนสิบบาทเนี่ยเยอะมากเท่าหัว ภาษาใต้เขาเรียกว่าแกงพริกเทียมเพื่อนๆนี่ทั้งหนึ่งชอบกินแบบนี้ มีขนมจีนแซ่บโรย นะแล้วก็นี่ถั่วงอกนะแล้วมีถั่วฝักยาวนะ ถั่วฝักยาว เนี่ยขนมจีน แกงพริกเทียมหมู มามาเลย แกงพริกเทียมหมูบ้านป้าร้านป้าจีตลาดล่างหน้าปั๊มเล็กถั่วงอกสิบ ผักเติบๆมากินด้วยกันมา อืม ดีมากเลยบอกตรง คือมันเผ็ดจัดจ้านนะแกงใต้เนาะ กินขนมจีนมันเข้ากันมากๆเลยเพื่อนๆ อืม ได้มาหลักมา